มาติดตามการสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะ ได้นำการประชุมหน่วยขึ้นตรงกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า ขับเคลื่อนสันติสุขชายแดนใต้ ย้ำมั่นคงปลอดภัยพร้อมกับการรับมืออุทกภัยค่ะ ที่ห้องประชุมกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเป็นประธานการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เพื่อรับฟังรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ และกำหนดแนวทางบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วน ในการสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีรองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ผู้แทนสอบต.พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ในที่ประชุมค่ะได้มีการสรุปสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ รวมถึงความคืบหน้าภารกิจแก้ไขปัญหา 8 ด้าน ทางด้านความปลอดภัย การพัฒนา การสร้างความเข้าใจ และคดีสำคัญในพื้นที่ พร้อมหารือแนวทางร่วมกันในการเสริมสร้างเสถียรภาพ และความเชื่อมั่นของประชาชนด้านแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เน้นย้ำการรักษาความมั่นคงภายในในพื้นที่ชายแดนใต้ จัดระบบจุดตรวจจุดสกัด และการลาดตระเวนให้ครอบคลุม พร้อมทั้งให้รื้อฟื้นศูนย์ปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างครอบคลุม อีกทั้งยังให้ทุกหน่วยเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยปี 2568 โดยให้นำบทเรียนจากปีที่ผ่านมา มาปรับใช้ในการวางแผนป้องกันและบรรเทาผลกระทบอย่างเป็นระบบทั้งการควบคุมและแจ้งเตือนการระบายน้ำจากแหล่งสำคัญ ตรวจสอบยุทโธปกรณ์และเฝ้าระวังระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยง เพื่อการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน